สวัสดีครับ พี่มนจาก JADOH Learning นะครับ วันนี้จะมาแนะนำศัพท์คำว่า about and regard ซึ่งทั้งคู่แปลว่าเกี่ยวกับกันทั้งคู่ ส่วนจะต่างกันยังไง เดี๋ยวไปดูในสถานการณ์ตัวอย่างกันครับ
Do you have a few minutes? I'm doing a survey. Can I ask you a few questions?
Sorry, I'm in a hurry.
I'll give you a small cash award and some gifts for your time.
What is your survey about?
ในสถานการณ์ตัวอย่างนี้ใช้คำว่า about ซึ่งไม่ผิดนะครับ แต่ถ้าอยากฟังแล้วให้ดูเท่ ดูหล่อ เหมือนพนักงานของบริษัทต่างชาติ เอ็ม เอ็น ซี ลองเปลี่ยนมาใช้ regard ดูนะครับ
What is your survey regarding?
เกร็ดความรู้เพิ่มเติมนะครับ นอกจากแพทเทิร์นที่เห็นเมื่อกี้แล้ว น้องๆสามารถใช้คำว่า concerning เช่น What is this survey concerning? ไม่ต้องมี to หรือไม่ต้องมี preposition ตามมานะครับ หรือถ้าใช้ regarding ก็ What is your survey regarding? ประมาณนี้นะครับ ส่วนคำคมประจำสัปดาห์นะครับ Using the right words is important in regard to what is and isn't professional behavior. การเลือกศัพท์เลือกคำพูดมาใช้ถูกต้องนะครับ เป็นตัวบ่งบอกอย่างดี ว่าคนคนนี้เป็นมืออาชีพหรือเปล่า แล้วเจอกันใหม่ครับ Adios.